แนวเราสวยโอ้โห เฮ้ย มาทีแรกนะครับผมวาย3แถวเลยนะทุกคนเข้าหรือไม่เข้านะเพื่อน ดูดิสวยครับโอ้โห ขอวาย4แถวตัวเดียวคือจบเลยเฮ้ยโอ้โหตัวดุมาแล้วทุกคน
สวัสดีนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมอีกเหมือนเดิมนะจ๊ะวันนี้เราอยู่กับเกม Cocktail Night นะครับผมเกมนี้นะครับก็เป็นเกมโปรดของผมอีกหนึ่งเกมนะเพื่อนๆไปฮะ งบมาวันนี้3ใบแดงนะครับผมไม่รู้ว่า จะดีไหมนะเพื่อนๆยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมไว้ท้ายคลิปด้วยนะครับ เอาไม้ไหนดีฮะ เปิดประเดิมต้นเกมมานะครับ วันนี้ขอบู๊หนักนิดนึงนะ ไปฮะจะลองดูว่าจะหมดหรือเปล่างบ3ใบแดง นะครับลุยไปฮะไม้นี้ครับ40ตามสเต็ปเด็กแนวเราสวยโอ้โห เฮ้ย มาทีแรกเลยครับผมวาย3แถวเลยนะทุกคน เอาเรื่องจัดครับลายโคตรสวย พิกัดแนวทางอยู่ใต้คอมเมนต์นะครับเพื่อนๆตามมาได้เลยนะครับบอกเลยว่าถ้าเกมมันมาแบบนี้นะครับอย่าพลาดกันเพื่อนไม่งั้นเนี่ยเสียโอกาสแน่นอนนะฮะ ไปกันต่อฮะมาก่อนมาเบา4คอลนะครับเห็นป่ะคือเกมแบบนี้นะครับผมเนี่ยชอบกดไม้สูงต้นเกมนะครับผมเพราะว่า คือถ้าเราไปกดไม้ต่ำต้นเกมเนี่ยถ้าเกิดมันเข้าแล้วเนี่ยมันไม่คุ้มเพื่อน จากที่ผมลองเล่นดูนะครับ จังหวะนะถ้ารีบได้รีบโกยได้คือต้องรีบโกยนะครับเพราะว่าเราไม่สามารถรู้ได้นะ ว่ามันจะเข้าหรือไม่เข้านะเพื่อน ดูดิสวยครับโอ้โห เฮ้ย บักหรือเปล่า ไม่ถึง2นาทีนะครับเพื่อนๆวันนี้นะครับ 10 11K มาก่อนเบาๆฮะไม่ถึง2นาทีนะครับบอกได้เลยว่าอย่างรั่นฮะ ไปกันต่อดิโอ้โห7168ว่ะทุกคน ไปกันต่อฮะ ผมดันเลยดีกว่ามาดีแบบนี้ไม่อยากเสียโอกาส ซื้อไม่พอดิ ซื้อ 15K อ่ะขอเลยออกก่อนแล้วกันไป เพื่อจะไหลตอนนี้สักหน่อยสวยครับไหลไปเพื่อน ขอวายสีแถวตัวเดียวคือจบเลย เฮ้ยโอ้โหตัวดุมาแล้วทุกคน มาแล้วครับผม Cocktail Night วันนี้ไม่เกินแน่นอน ใครดูอยู่ไม่ตามคือพลาดจัดนะครับพิกัดแนวทางอยู่ใต้คอมเมนต์แล้วบอกก่อนนะครับว่าของผมของจริงนะครับผมไม่มีการปรับแน่นอนเน้น real ๆออร์แกนิกนะครับ เน้น real ๆออร์แกนิกนะแต่ถ้าเกิดเราได้แล้วเนี่ยเราต้องพักด้วยเพราะถ้าเกิดไม่พักเนี่ยยังไงก็หมดแน่นอนนะครับไม่มีทางเอาชนะได้นะเพื่อน อย่างลั่นครับ แนวทางอยู่ใต้คอมเมนต์เพื่อนๆไม่ โอ้โหดูดิ 75K มายังไงก่อนจะรั่ว ผมว่าเกมบั๊กแน่นอน 100% นะครับงบมา3ใบแดงวันนี้ผมพอแล้วนะครับผมเน้นไม่เข้าเนื้อนะครับรีบเข้าเขาเรียกว่าเข้าไวออกไวนะครับมีชัยไปกว่าครึ่งนะครับเราอย่าไปเล่นนานนะครับเพื่อนของวันนี้เนี่ยถ้าเล่นนานเนี่ยนะครับยังไงก็แพ้แน่นอนนะครับหากใครชอบคลิปแบบนี้นะครับเพื่อนฝากกดไลค์ Subscribe และกระดิ่งไว้ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ